ครับสวัสดีครับผมพอกันแล้วครับ เจ้าเก่าเจ้าเดิมก้อนคำอิสานบ้านแมด เมื่อนี้ผมก็ได้ติดตามไอ้พ่อเจริญพัฒนา สิไปเกี่ยวเขาผู้ใดไปติดตามเลยครับ หลังจากเมื่อวานนี่ไปติดตมอยู่หน้า หัวหน้าชัยครับ เมื่อนี้มาเกี่ยวเขาไอ้ พระเยซูวิทย์ แต่ว่าเขาคนยังบ่ท่านไอ้ เหลืองหมดครับมองเขียวก็มีครับ ของปุ่นก็เขียวหลายครับปุ่นครับ ไปติดตามชมเลยไปครับ ครับบ่มีหนูครับ ครับเพราะว่าไอ้รุ่นน้อย บ่มีหาหนูครับมื้อนี้รุ่นเด้อนะครับมื้อนี้ รุ่นเด้อสิมาหาหนู ครับตอนนี้กำลังเกี่ยวข้าวครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่ครับตอนนี้ครับ นี่แหละครับ ตอนนี้กำลังเกี่ยวข้าวพระเยซูวิทย์อยู่ครับ ก็ข้าวก็งามอยู่ครับแต่ว่าก็มีผือผสมน้ำครับ ข้าวเขียวเนี่ยเหลืองเนี่ยเป็นอหย่างบุครับ ยังว่าท่านเหลืองเต็มที่ครับไอ้ซุ่มสีเขียวออกห่วงมากก็มีครับ นั่นแหละครับผู้เพนนังใส่เสื้อสีชมพูครับถึงว่าติดสามครั้งครับเมื่อวานนี้ ครั้งที่สามยังรอดครับ เกี่ยวเข่าท่ามกลางบรรยากาศสุดยอดครับมื้อนี้ครับวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับวันจันทร์ครับ มื้ออื่นก็เป็น เดือนใหม่มือใหม่แล้วครับวันที่หนึ่งมิถุนายนแล้วครับ หกสิบสี่แล้วครับ พูดนะครับ เกี่ยวเขาท่ามกลางบรรยากาศ ก้อนเมฆ สีขาวงาม ครับพูดครับ อากาศก็ครึ้มดีเป็นใจครับมื้อนี้ครับ ขายข้าวก็ได้เงินเกี่ยวข้าวก็ได้เงินครับ สรุป ได้เงินหมดครับ แต่ดีใจทุกคนครับได้เงิน ได้แล้วก็มีเสียแน่ เสียแล้วก็ได้ครับ คือเกี่ยวเขาเนี่ยรถเกี่ยวเขาเพิ่นก็ได้เงินครับ ผู้ขายเขาก็ได้เงินครับก็เสียเงินค่าเกี่ยวเขาครับ แต่ธรรมดาครับปกติ เดี๋ยวมาเบิ่งครับว่ารุ่นใหญ่เพิ่นสิได้หนูจักตัวบ่ครับ ว่ารุ่นน้อยจักไปใส่หมดครับสิมีแต่รุ่นใหญ่ครับ หาหนู